สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวโซ่สเตอร์ชุดของ D.I.D นะครับ CBR สามร้อย นะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ก็อันนี้ได้มาใหม่ๆเลยนะครับ เพิ่งจะออกใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ยังได้มาเมื่อวานเมื่อเช้านี้เองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโซ่โอริงสเตอร์สีดำ เดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับ นี่นะครับตัวโซ่นะครับ ห้าสองศูนย์ เอ่อ วี ดี เอส นะครับ เป็น โอริงนะครับ นี่นะครับเป็นเขียวโอริงของงานนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นสเตอร์หน้านะครับ สิบสี่ฟัน สเปคเดิมของ CBR สามร้อย แล้วก็ CBR สองร้อยห้าสิบ นะครับสำหรับสเตอร์หน้า ส่วนสเตอร์หลังอันนี้เป็น สีดำนะครับสามสิบหกฟัน สเปคเดิมของ CBR สามร้อย นะครับ แต่ไปใส่ สองร้อยห้าสิบ ก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่า สองร้อยห้าสิบ มันเป็น สามสิบแปด ฟัน อันนี้ก็คือมีข้อต่อโซ่ให้มา ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ น่าจะหนึ่งตัวนะครับ ข้อต่อโซ่ นะครับ เป็นโซ่มีข้อต่อนะครับ ให้ข้อต่อมาหนึ่งตัว เป็นข้อต่อแบบย้ำนะครับ อันนี้ ข้อต่อต้องย้ำนะครับ โอเคครับ ก็หน้าตาประมาณนี้ครับ